สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะคะ ดิฉันนางจินดารัตน์ วิริยะทวีกุลรองผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ ได้รับมอบหมายให้ชี้แจงรายงานผลการดำเนินการตามมาตรา สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะ พอศอ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ดิฉันก็ขอรับ ความเห็น แล้วก็ข้อกังวลของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านดรพิสิทธิ์ ลี้อาธรรมนะคะ ในการชี้แจงในวันนี้นะคะขอตอบเป็นข้อตามที่ท่านดรพิสิทธิ์ได้ให้ข้อสังเกตไว้นะคะ เรื่อง แรกนะคะคือเรื่องหนี้สัดส่วนหนี้ต่อ จี ดี พี นะคะที่กำหนดตาม พระราชบัญญัติวินัยทางการเงินการคลังในมาตรา ห้าสิบเนี่ยนะคะที่ท่านเป็นห่วงว่า อาจจะเกินกรอบที่กำหนดไว้คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะ ในเรื่องนี้เนี่ย สัดส่วนนี้นะคะเป็นสัดส่วนที่ประกาศตาม พรบวินัยทางการเงินการคลังนะคะโดย ประธานคณะกรรมการวินัยการเงินการคลังและคณะกรรมการนะคะได้กำหนดไว้ว่าสัดส่วนนี้ กำหนดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะแต่อย่างไรก็ดีถ้า มีความจำเป็นนะคะสัดส่วนนี้ก็สามารถที่จะ อาจจะเกินวงเงินตาม เกินเกินกรอบที่กำหนดไว้ได้นะคะแต่ คณะกรรมการก็จะต้องมีวิธีการที่จะให้สัดส่วนเหล่านี้กลับมาอยู่ที่ณจุดเดิมนะคะก็คือจะต้องรายงานเหตุผลและก็แนวทางการแก้ไขเพื่อให้สัดส่วนนี้กลับมาอยู่ที่ณจุดเดิมนะคะ ประเด็นต่อมานะคะเป็นประเด็นเรื่อง หนี้เพิ่มสูงขึ้นนะคะราย รายจ่าย ในปีงบประมาณเพิ่มสูงขึ้นแต่รายได้เนี่ยลดลงนะคะ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ คิดว่าในต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยประเทศไทยก็ยังเผชิญกับ ปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อยู่นะคะดังนั้นเนี่ย รายได้ที่จะจัดเก็บเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามประมาณการนะคะหรือว่าลดลงจาก ที่ คาดการไว้หรือว่าในปีก่อนหน้านั้นนะคะเช่นปี หกสาม นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จำเป็นที่รัฐบาลก็จะต้องทำ งบประมาณขาดดุลนะคะเพื่อ ดำเนินโครงการแล้วก็นำเงินมา เพื่อ แก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจนะคะด้วยการจัดทำระบบงบประมาณแบบขาดดุลนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะในในส่วนที่มีการ กู้เงินพรกโควิดนะคะหรือว่าเรื่องของการ ขาดดุลก็ดีเนี่ยนะคะอาจจะทำให้หนี้ต่อ จี ดี พี มีสัดส่วนที่ สูงขึ้นนะคะซึ่งจากการประมาณการแล้วเนี่ยในปีในปลายปี หกสี่นะคะสัดส่วนหนี้ต่อ จี ดี พี ก็ยังอยู่ในกรอบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ประเด็นถัดมาเนี่ยนะคะที่ท่านมีข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องการก่อหนี้ต่างประเทศเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยสภาพคล่องในประเทศสูงนะคะแล้วก็ประชาชนมีความต้องการที่จะซื้อพันธบัตรในประเทศแล้วก็ผลประโยชน์หรือดอกเบี้ยนะคะจากการลงทุนในพันธบัตรเนี่ยควรที่จะตกอยู่ใน มือของประชาชนชาวไทยด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นไปตามแผนการ กลยุทธ์ในการกู้เงินของสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะที่กำหนดไว้เช่นเดียวกันนะคะก็คือ เราจะ ใช้เงินกู้ภายในประเทศเป็นหลักนะคะโดย พิจารณา เครื่องมือทางการกู้เงินที่เหมาะสมนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือระยะสั้นหรือระยะยาวนะคะโดย ขณะนี้เราก็ใช้เครื่องมือระยะสั้นที่เป็นประเภท T-bill นะคะหรือว่า ตั๋วสัญญาใช้เงินนะคะหรือ term loan เพื่อ ใช้ในการ กู้เงินสำหรับดำเนินโครงการ ตามพรกโควิดนะคะหรือว่าโครงการของรัฐบาลและรัฐวิสาหกิจนะคะเนื่องจากว่าเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะเบิกจ่ายได้ตามความต้องการของการใช้เงินนะคะส่วนการกู้ที่เป็นพันธบัตรนะคะไม่ว่าจะเป็น benchmark bond หรือว่าเป็น saving bond เนี่ยเราก็ เป็นเครื่องมือหลักนะคะอาจจะใช้ในการปรับโครงสร้างหนี้ด้วยนะคะโดย ใน ปีนี้นะคะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราก็จะมีการออก saving bond ให้ประชาชนได้ ซื้อนะคะลงทุนเป็นวงเงิน หกหมื่น ล้านบาทนะคะมีอัตราดอกเบี้ย ที่น่าดึงดูดใจนะคะมีระยะเวลา ห้า ปีและ สิบ ปีด้วยกันนะคะ สำหรับหนี้รัฐวิสาหกิจที่ขาดทุนอย่างเช่นขสมก.และรถไฟการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะที่ขาดทุนเรื้อรังมานานนะคะ ทางกระทรวงการคลังนะคะก็ได้ร่วมในการแก้ปัญหานะคะในแผนฟื้นฟูซึ่ง ในแผนฟื้นฟูเนี่ย ทาง กระทรวงการคลังนะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจนะคะก็ร่วมกันให้ข้อคิดเห็นในการแก้ไขปัญหานะคะสำหรับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหนี้ของทั้งสองหน่วยงานนี้นะคะ เราก็ พิจารณา ในแผนบริหารหนี้สาธารณะนะคะเนื่องจากว่าสองหน่วยงานนี้ก็จะมีโครงการที่บรรจุ ในแผนบริหารหนี้สาธารณะประจำปีนะคะคณะกรรมการนโยบายหนี้สาธารณะก็ พิจารณาและให้ความสำคัญ เกี่ยวกับปัญหาเรื่องหนี้ของรัฐวิสาหกิจเหล่านี้นะคะแต่เนื่องจากนี่ รัฐวิสาหกิจทั้งสองแห่งนี้เป็นดำเนินโครงการที่เป็น Public Service นะคะก็คือให้บริการประชาชนนะคะดังนั้นเนี่ย จึงมีความจำเป็นที่จะต้องก่อหนี้แล้วก็ดำเนินโครงการ เหล่านี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีการติดตามนะคะ กำกับดูแลรัฐวิสาหกิจนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเบิกจ่ายเงินกู้นะคะโดยเรามีระบบติดตามโครงการอยู่นะคะโครงการใดที่มีความล่าช้ามีปัญหาเราก็จะมีการ ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ มีการเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็น กระทรวงต้นสังกัดนะคะสภาพัฒน์หรือว่าสำนักงบประมาณนะคะที่ดูแลโครงการด้วยกันแล้วก็หากมี ข้อสังเกตเนี่ยเราก็จะรายงานคณะมนตรีเพื่อพิจารณาแนวทางแก้ไขด้วยนะคะ ค่ะก็คงมี แนว คำตอบแล้วก็เพื่อที่จะได้ตอบคำถามของท่านพิสิทธิ์เพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับท่านสมาชิกครับท่านพิสิทธิ์ยังมีอะไรติดใจไหมครับ
สั้นๆครับผมผมยัง
เชิญครับ
ไม่ค่อยสบายใจที่ท่านตอบในเรื่องของรัฐวิสาหกิจ เพราะว่าฟังดูแล้วเป็นอย่างนี้ทุกปี นะครับผมเชื่อว่าเรื่องของขสมกกับเรื่องของรถไฟเนี่ย มันแก้ไม่ได้โดย สิ่งที่ท่านตอบ มันต้องแก้ในระดับที่สูงกว่านั้น นะครับเรายิ่งในเรื่องของระดับรัฐบาลว่าต้องดูแลอย่างไรอย่าปล่อยให้เป็นแบบการบินไทย นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นบริการสาธารณะที่กระทบกับคนหมู่มากนะครับ
ก็ คงไม่มีอะไรชี้แจง
ค่ะ
ครับท่านท่าน
ใช่ไหมครับ
ค่ะดิ
หรือยังมีอยู่
ค่ะดิฉันก็ขอรับข้อสังเกตของท่านดรพิสิทธิ์นะคะเพื่อที่จะนำไปเป็นข้อเสนอ ทางเชิงนโยบายค่ะขอบพระคุณค่ะ
ท่านจุลพันธ์
ครับท่าน